สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายสองโมงครึ่งแบบนี้นะครับพบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีที่จะตอบทุกคำถามคลี่คลายทุกข้อสงสัยพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจและหลายเรื่องนะครับที่ท่านผู้ชมอาจไม่เคยรู้ บางอ้อครับท่านผู้ชมครับบางอ้อสัปดาห์นี้นะครับเราจะท้าพิสูจน์ตำนานเรื่องเล่าชวนสยองขวัญจากรั้วมหาวิทยาลัยนะครับทั้งเรื่องลิฟต์แดงจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เชื่อกันว่ามีนักศึกษาจำนวนมากนะครับถูกฆ่าเสียชีวิตภายในลิฟต์ อีกทั้งเรื่องศาลเพียงตาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่ถูกสร้างขึ้นหลังจากมีนักศึกษาคนหนึ่งฆ่าตัวตาย และเรื่องป๊อก ป๊อกครืดจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือนะครับที่นักศึกษาทั่วประเทศรู้จักกันดีในรูปแบบของบางอ้อไม่เชื่อไม่ลบหลู่แต่ ต้องพิสูจน์ครับ
วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่วัดหัวลำโพงกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อที่จะมาร่วมงานทำบุญมหากุศลกับมหา'ลัยสยองขวัญ พิธีนี้นะครับเป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเจ้าของตำนานที่ได้หยิบยกมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ส่วนตำนานนั้นจะเป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา บางอ้อ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ แต่เราต้องพิสูจน์ครับแล้วเดี๋ยวสักพักนะครับเราจะคุยกับนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับว่า ภาพยนตร์ที่เขาเล่นนั้นเขาคิดว่าเป็นเรื่องจริงมากน้อยเพียงใดครับ
เป็นตำนานที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กเล็กเด็กๆเลยอะค่ะแล้วแบบได้ยินแล้วแบบน่ากลัวมากก็คือจำจำกันมาตลอดได้มีโอกาสมาแสดงก็โอ้โหน่ากลัวสยองเหมือนกัน
เชื่อไหม
เชื่อ
เชื่อค่ะ
ลิฟต์แดงเป็นเรื่องเล่าชวนสยองในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์วันฆ่านกพิราบเมื่อ สามสิบสาม ปีก่อน ข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้คือเช้ามืดของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขณะที่นักศึกษาชุมนุมยื่นข้อเรียกร้องทางการเมืองมีตำรวจทหารจำนวนมากบุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ฆ่าและเผาทั้งเป็นนักศึกษาไปนับร้อยศพ เชื่อและเล่าต่อๆกันมาว่ามีนักศึกษากลุ่มหนึ่งหลบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในลิฟต์ แต่ก็ไม่รอดครับ ถูกทหารกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตทั้งหมด
ลองเข้าไปดูสิ หรือว่ากลัว
ลิฟต์แดงฉานไปด้วยเลือด ล้างออกไม่หมดจนต้องทาสีแดงทับรอยเลือดเอาไว้ และเรียกลิฟต์นี้ว่าลิฟต์แดงจนถึงปัจจุบัน และมักมีนักศึกษาเล่าเรื่องราวที่ชวนสยองในลิฟต์แดงแห่งนี้อยู่เป็นประจำครับ
ก็เห็นหน้าตัวเองในกระจก ซึ่งคือเล่าให้ทุกคนมาทุกคนก็งง เพราะว่า ในลิฟต์แดงอ่ะไม่มีกระจก
มีอาจารย์คนหนึงเนี่ยเขาเข้าไปในลิฟต์แล้วก็พอเสร็จปั๊บลิฟต์มันก็เปิดเองก็มีนักศึกษาคนหนึ่งเดินเข้ามาเขาก็ยืนอยู่นิ่งๆไม่พูดอะไรเพราะนึงก็เห็นแบบเลือดไหลตรงแบบตามทางตรงขาลงมา
จากคำบอกเล่าของคุณลุงสำเริงกุญแจทอง นักการภารโรงที่อยู่ที่นี่มานานกว่า สามสิบ ปี ลิฟต์แดงที่ว่ามีอยู่จริงครับ แต่เดี๋ยวนี้ได้ถูกถอดออกไปเนื่องจากผุพังไปแล้ว
อ๋ออยู่นี่เลย
แต่ก็ได้เก็บประตูลิฟต์แดงตัวนี้ไว้บนชั้น หก ของคณะศิลปศาสตร์ การที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จงใจเก็บประตูลิฟต์แดงเอาไว้ทำให้ดูเหมือนว่าตำนานการสังหารหมู่ในลิฟต์แดงจึงอาจจะเป็นความจริงนะครับ อาจารย์อัครพงษ์ข้ามคูณ
ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะในเรื่องของลิฟต์แดงเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์การเมืองในยุคหกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้ายืนยันว่า
ก็เป็นตำนานเล่าขานกันมาในขณะสังหารนักศึกษานะครับเพราะว่า
การสังหารหมู่ในลิฟต์แดงเป็นเรื่องจริง
จะมีการประหารด้วย
และลิฟต์แดง
เพราะฉะนั้นนักศึกษาเขาก็ต้องเตรียมการ
ก็เปรียบเสมือนกับอนุสาวรีย์ รำลึกถึงความโหดร้ายทารุณที่ในครั้งหนึ่ง
ล้อมไว้ทุกด้าน เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปในลิฟต์เก็บไว้อยู่ท่านอาจารย์ดรชาลีเกษตรสกุล
คนไทยฆ่ากันเองได้ เพียงเพราะมีเหตุผลความเชื่อทางการเมืองที่แตกต่างกัน
แล้วก็ คิดว่าในเหตุการณ์ขณะนั้นเนี่ยเมื่อนักศึกษาหนีตายเนี่ยนะครับ เมื่อเข้าไปในลิฟต์เอ่ยหลบในห้องสมุดเอ่ยนะครับ บางคนก็นอนลงหลบนะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยเมื่อลิฟต์เปิดออกมาเนี่ยก็มีทหารตำรวจรออยู่แล้ว
ตำนานลิฟต์แดงอาจจะเป็นความจริงที่ว่ามีกลุ่มนักศึกษาถูกสังหารหมู่อยู่ในลิฟต์ตัวนี้ครับ ส่วนเรื่องเล่าเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณที่บอกเล่าต่อๆกันมา ไม่ว่าจะจริงเท็จหรือไม่เพียงใด แต่ความรุนแรงโหดร้ายก็เพียงพอจะทำให้เราจดจำเป็นประวัติศาสตร์ที่คอยหลอกหลอนเตือนสติ ไม่ให้เราย้อนกลับไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดเช่นนี้ให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยอีกครั้งใช่ไหมล่ะครับ